พาคุณผู้ชมนะครับไปดูว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและรัฐบาลเองก็ได้มีการกำหนดให้เป็นวันวชิราวุธหลายภาคส่วนครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับเทิดพระเกียรติและก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ เมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดภูเก็ตครับนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนประชาชนรวมถึงนักเรียนและก็นักศึกษาเข้าร่วมหลังจากนั้นนะครับทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับรวมถึงคณะลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนายชูศักดิ์รู้ยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสวนสาธารณะบึงขุนทะเลเนื่องในโอกาสวันคล้าย ขอไปครับเนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นกล่าวคำถวายราชสดุดีนำจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จำนวนสามครั้งแล้วร่วมกันปลูกต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดโดยรอบสวนสาธารณะบึงขุนทะเลครับ
ขณะเดียวกันที่โรงเรียนวัดพระมหาธาตุอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายยงศักดิ์ชาววุฒิกุลหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดนครศรีธรรมราชลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมกว่าหกร้อยคนค่ะนอกจากนี้ที่สวนสาธารณะหนองชุมแสงหมู่ที่หนึ่งตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนายภูวนัทสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโครงการจิตอาสาให้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันนำมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยความสมัครสมานสามัคคี เช่นเดียวกันกับที่ห้องประชุมเพชรชมพูโรงเรียนนิวงศ์ชนูปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลานายธีรุตสุภวิบูลย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายพลวัฒน์พุนช่วยรองผู้ว่าขอไปค่ะรองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขตหนึ่งคณะเจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือลูกเสือและเนตรนารีกว่าสามร้อยคนวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่หกพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรผู้มีสิทธิประดับเครื่องหมายวุฒิแบนสามท่อนผู้ผ่านการคัดเลือกผู้บริหารผู้สอนและผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบเข็มบำเพ็ญประโยชน์ชั้นที่สามรางวัลการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดและรางวัลชมเชยระดับประเทศประเภทเนตรนารีสามัญแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสืออีกด้วยค่ะ
และปิดท้ายกันที่จังหวัดนราธิวาสครับนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในพิธีพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืนให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือของสำนักงานลูกเสือจังหวัดนราธิวาสจำนวนห้ารายโดยมีนายสราวุธยอดรักรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งพร้อมด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนผู้บังคับการขอไปครับผู้บังคับบัญชาลูกเสือและผู้มีอุปการะคุณต่อกิจการลูกเสือเข้าร่วมในพิธีณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ หกสิบ ปีสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งครับ